สูงก็ไม่เยอะ มองดูแล้วน่าจะ เบิ้ลล่างแล้วมั้ง
โอ้บันไดที่สูง
มันมันเลขมันย้อนตัวเก่า มันน่าจะย้อนตัวเก่าแล้วล่ะ ตัวเก่าจะมาอีก เป็นไปได้แล้ว
ซื้อแบบชอบกินกรอบ
เพราะว่ามันก็ นั่งดูแล้วมัน ต้องใช้บ่รอดรางวัลนี้ <laughs> เต็มเต็ม
ขี้โม้อีกแล้วนะ
พี่โมพี่โม นั่นไม่น่าพลาดนะนะ มันไม่น่าพลาด
ถ้าโม้ก็โม้ไปเรื่อยๆนะ
อ่าเพราะว่ามันหวยก็คือหวยเนาะก็ อะไรเราพอโม้ได้เราก็โม้ไปให้ฟังเฉยๆ สอดสั้นๆก็เอา ให้ดูก็ได้หรือจะดู เอาไหมสักหน่อย
แล้วแต่ก็กรุณานะครับ
ไม่ได้ให้ไปคิดสั้นๆเนาะช็อตบ่เป็นบ่มีคนสื่อบ่เป็นหยัง หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดเจ็ดงวด หลักหน่วยไม่หลุด หนึ่งสี่ สาม แปดห้าครั้ง ครั้งสอง อันนี้ออกเก้าห้าตัวนี้ศูนย์เจ็ดตัวนี้ศูนย์สาม ไม่รอดมั้งแถวนี้
โอ้โควิดสิบเก้า
ไม่รอดอยู่แถวนี้ <laughs> ประมาณแถวนี้นี่ดูหลักหน่วยมาน่าจะเอาไปแคปไปถอดเรา อาจจะไม่มีกรอบ จะเห็นไหมแปดหลักแสนก็อยู่ใกล้ๆงวดนี้อาจจะมีแปดหลักแสนมาแทรกนะ <laughs> มันมันมาย้อนที่เก่านะเลขล่างก็น่าจะอยู่ใกล้ๆแถวนี้ละ <laughs> ชัดเจนมั้งน่าจะชัดเจนอยู่
ไปคิดเอาไม่เจ็บ
ไม่พ้นด้วยแถวนี้ละหวยไม่พ้นหรอก แปรปกเราก็ได้เลยนะครบตัวเลยนะนี่ อยู่นี่หมดเลยมุมนี้ เชื่อมโยงกันหมดเลยแปรปกอ่ะ
อืมได้ได้
ไม่น่าพลาดเพราะว่านั่งนั่งดูเมื่อวานแล้ว ถามว่าจะโม้ได้ไหมน่าจะโม้ได้อยู่ ถูกไม่ถูกไม่รู้แต่โม้อย่างเดียวเนาะ อาสั้นๆเนี่ยพอหายคิดถึง
พอหายคิดถึง
เพราะว่ามัน มันมีเขาเบิ้ลอยู่นะมีเขาเบิ้ล เขาเบิ้ลเบิ้ลก็มีแค่สองตัวสองจุด เดี๋ยวนะแป๊บเดียว ไม่กี่ตัว ห้าเก้าเจ็ด สามโอ้โหมันไม่ไปไหนหรอกหวยอยู่ประมาณนี้ล่ะ มีทั้งบนทั้งล่างอยู่จุดตำแหน่งใกล้ๆกันนี่ละ ล่างมีเปอร์เซ็นต์อยู่สอง ล่างน่าจะอยู่โซนนี้ไม่เบิ้ลก็อยู่ประมาณนี้ บนก็น่าจะอยู่ช่วงนี้ช่วงนี้บนเนี่ยอยู่ใกล้ๆกรอบกรอบ
ตัวนี้เป็นชุดค่ะชุดชุดละสองร้อยค่ะ
อยู่ใกล้ๆกรอบนะอันนี้คือกรอบเก่า
ชุดหนึ่งใช่ไหมคะ
มันก็น่าคิดนะตรงนี้น่าคิดมาก
เดาไปเรื่อยโม้ไปเรื่อย
โม้นะเพราะว่ามันจุดไฮไลท์มันอยู่ตรงนี้
อืม
มันก็สิมาเบาเรื่อง เดี๋ยวเกินมาพอเรื่องเออเป็นแปลกๆเนาะ
เออ มันมาแบบนี้แปลกไหมนะ
คืออันนี้แปลปก งวดนี้เนาะ วันที่เท่าไหร่นะ
ที่หนึ่ง
หนึ่งมีนา
หนึ่งมีนาเนาะนี่แปลปกงวดนี้ แต่บังเอิญตัวเลขไปเหมือน
สิบหก
คล้ายๆกันนะผิดกันนิดเดียว เออมันก็แปลกเนาะ ก็ฉีกอกเหมือนกันนะ บังเอิญนะ แต่ว่าการกุศลไม่มีละปัญหาใหญ่
เนี่ยผมก็ฝันแบบเนี้ย
ก็มันไม่รู้มันก็
ผมฝันเห็นตัวนี้แหละมั้ง
หรือไปเห็นแผ่นนี้หรือเปล่า
ไม่รู้แต่มันไม่มีเลขอื่นเลยนะเห็นแต่กลมๆแดงๆ
เออ ถ้าถามว่ามันพูดพูดไปก็น่าคิดว่าทำไมมัน ก็เลขเลขเลขเราก็ไปดูแล้วเนาะเลขใกล้ตัวผมมันออกไปแล้วเนาะ นี่มอไซค์ก็ออกไปแล้ว
นี่ เลขใกล้ตัวที่ตอนนั้นผมกับลุงไล่ให้ฟังเลย
เออมันไปออกตัวนี้เนาะ
ใช่สามตัว
แล้วก็งวดต่อมาก็ยังอยู่กันนี้
มี ทะเบียนรถ
สามศูนย์เจ็ดแล้วก็มาออกแถมมอไซค์
ครับ
ใช่
เหลือนี่สี่สามสองคันนี้ไปแล้ว
ครับ
ค่ะ
คันนี้ก็ไปแล้ว
ครับ
เดี๋ยวต้องกาวเพราะมันไปแล้ว คันนี้ไปแล้ว สองคันนี้ไปแล้วมันก็เหลือลดลงมาไม่เยอะ
ตัดไปสองอย่าง
ห้าสิบแปดห้าสิบเก้า อายุ สองห้าศูนย์หกห้าสามห้าสี่ ก็ยังเหลือ ถ้ามันจะย้อนกลับมาก็ยังเหลือหมู่สิบห้าอีกตัวหนึ่งเนาะ ห้า หมู่สิบห้า ที่ทำไมว่าหมู่สิบห้าก็ฝันเห็นแฟนอยู่ แฟนยังไปทั้งเป็นดอกนะ ใส่ทองใส่เสือ หมู่สิบห้าอายุสี่แปดสี่เก้าอืม ก็น่าคิดอยู่แหละ เพราะว่าเขาจะมาจับแฟนก็เลยก็ เอ๊ะแปลกนะแต่มันจับแฟนแฟนพอเกิดพศสิบห้าแต่มาตรงเฮาแปลปกพอดีเนี่ย
แล้วทำไมมันมันเอิงแล้วฝันแบบนี้ฝันที่โรงงานอ่ะก็แปลก
มันแปลก โรงงานก็หนึ่งห้าเก้าอ่ะมันก็พัวพันกันหมดแล้ว
แปลกอ่ะ
นั่นเลยที่ แปลปกเราก็มาตรง แต่มันบังเอิญมาตรงไอ้ตัวเก่าด้วยที่เราแปล ทำไมมันตัวเลขไม่เหมือนเหมือนกันเหมือนกับ สลับเฉพาะสี่กับสองใช่ไหม
แต่งวดนี้ไม่มีการกุศล
ไม่มีการกุศล
มามีแต่ของฉลากกินแบ่ง
อ่างงไหมล่ะงงไหมล่ะ
เออนี่มันแปลกนี่ละ มันก็อยู่กับตรงใกล้ๆแปดหลักแสนอยู่แต่ว่ามันเป็นเมื่อวาน ผมหาเจอตัวนี้ไม่ไม่หลุดเพราะว่าหวยน่าจะอยู่แถวนี้ สังเกตดูเลขล่างให้ดูดีๆนะ เลขล่างงวดก่อนออก เจ็ดศูนย์ มาออกหนึ่งห้ามาออกเก้าเจ็ดแล้วมาออก สามเก้าคงไม่พ้นนี่เบิ้ลมั้ง <laughs> บอกไปเลยนะ <laughs> อาจจะมีเบิ้ลแปดๆก็ได้นะ
ดูกันแบบสดๆ real time เลยครับถ่ายทำสดๆ
นะอาจจะ เลขล่างน่าจะเบิ้ลแปดแปดก็เป็นไปได้นะ
ถ้าชอบเนาะ
เพราะว่าดูมาดูดูสังเกตนะออกหนึ่งห้าออกเก้าเจ็ดออกสามเก้าคงไม่หลุดตัวนี้ เลขเก่า แน่ มีโม้ให้ฟังนะโม้ให้ฟัง
โม้เฉย
โม้เฉยๆนะ คือเราไม่ได้จำไม่ได้เตรียมนะแต่มัน
อันนี้ห่างไปกี่วันนะ
มันก็ กี่งวดแล้วสองสามงวดแล้วสองงวดสามงวดสามงวด
สองงวดเนาะวนกลับมา
อืมเลขมันย้อนที่เก่า
ครับ
แต่บันไดก็ เลขมันไปลงที่เก่าเพราะว่านั่งดูแล้วมันน่าจะมาย้อนที่เก่า เลขตัวเก่าจะมา เนาะ ตัวนี้ เนาะ แล้วมันออกจิต คงไม่รอดมั้ง
อืม
หนึ่งห้าเก้าเจ็ดสามเก้าก็แปดแปดเหมือนกันน่าจะเป็นเลขล่างแล้วล่ะ
เห็นอากาศร้อนนะช่วงนี้
นี่คือแบบคิดแบบ แป๊บๆเนี่ยนะ นิดเดียว
มันเข้ามาเองบ่
เออมันมันก็เพิ่งคิดได้เมื่อกี้เพิ่งเห็นเมื่อกี้
อืม
ก็น่าจะอยู่ประมาณนี้แล้วมั้ง แบบคิดแวบๆเข้ามาในสมองอ่ะ
ว้าดคือได้หลาย
นะก็
อะไร เขาเก็บไว้เฉย
ก็เอาไว้ดูเฉยๆไม่รู้มันอยากดูอ่ะ
ๆอ๋อ ครับ อืม
ออกไม่ออกคืออยากดู
อืมโม้อีกแล้วนะ
<laughs> โมนะประมาณพยายามโม
อ๋อ
ก็มันนี่แหละมันก็แวบตอนแรกก็เรามองไม่เห็นหรอก เราไปดูทางโยงของหลักหน่วยของเลขบนมาปั๊บเอามาสังเกตดูเอาทำไมหนึ่งหนึ่งห้ามันออกเสร็จ หนึ่งห้าเสร็จมาเก้าเจ็ดทำไมมาสามเก้า มันก็ไม่น่ารอดตัวนี้อะ เลขล่างอะนะ หนึ่งห้าเก้าเจ็ด แล้วก็สามเก้าก็คงไม่รอดอะ ยังหลุดก็ใกล้ๆกันนะถ้าไม่เบิ้ลก็ใกล้ๆกันเนี่ย เลขล่างนะนี่เลขล่าง ยังหลุดก็แปดเจ็ดเนาะแต้มเดียว นะมันก็อยู่ในแปรปกเราอยู่นะ
อยู่อยู่
ก็ถือว่ามันทดทดถ้าเป็นเบิ้ลกับตัวนี้ถ้าไม่เบิ้ลก็อยู่ใกล้ๆอ่ะเห็นไหม
อืม
นี่เบิ้ลกับตัวนี้ ไม่เบิ้ลพี่น้องก็อยู่ประมาณนี้
ไอตัวห่างๆชาวบ้านชาวเมืองเขานี่คืออะไร
นี่ ถ้าแบบนี้ก็หนึ่งแบบนี้ก็เจ็ด นี่จะแต้มหัวเรามีมุกอยู่
วางสนุกบอก
<laughs> วางสนุกไว้
อืม
ทุกอย่างคือมีที่มาไม่ได้โม้แต่คุย
เป็นแนวทาง
อืม
ในการซื้อฉลากกินแบ่งรัฐบาลนะจ๊ะ
เออมีแววนะมีแวว เพราะว่ามันก็เพิ่งมาแวบในสมองเมื่อกี้เนี่ยเพราะว่าเรานั่งดูตอนแรกก็ ไปดูว่ากรอบเก่าทำไมเลขมันมันย้อนมาที่เก่าเนาะพอเรานั่งดู ทำไมมันย้อนมาที่เก่า รู้สึกเพิ่งเห็นเมื่อวานนะ ไล่มาหนึ่งสี่ปกติมันจะเป็นสี่หนึ่งสี่แต่ว่า สี่หนึ่งแล้วก็หนึ่งสี่หนึ่งสี่วับมาก็มาสาม สามแล้วมาแปด แปดตัวนี้ออกสองแปดมาตัวนี้ออกเก้าห้าตรงๆมานี่ศูนย์เจ็ดตรงๆศูนย์สามตรงๆก็ไม่จะไปเหลืออะไรอะแถบนี้ ไม่พลาดหรอก อยู่ในแปรปงหมดเลยนี่ เลขล่างกันหนึ่งห้าเก้าเจ็ดสามเก้าก็ผมไม่พลาดนะเนี่ย นะอยู่ประมาณนี้นะ มันจะออกอย่างวะ มันก็จะออกห่าง มาแน่นอนแล้วล่ะ หนึ่งหนึ่งสามเก้าเป็นเจ็ดเจ็ดก็ได้เลยครับ เจ็ดเจ็ด แปดแปดเจ็ดแปดแปดเจ็ดได้เลขล่างอยู่ประมาณนี้
หลักร้อยหาเอา
อันนี้อันนี้สองตัวนะสองตัวล่างนะ
มุกเดิม
บอกย้ำแล้วนะ ไม่ใช่บนนะ บนจะอยู่แถบนี้ คนละส่วนกันคือมองให้สองอย่าง บนคืออยู่ส่วนนี้ล่างก็อาจจะโซนนี้
รางวัลที่หนึ่งอยู่ข้างนู้น
หกตัวอาจจะอยู่แถบนี้ไล่มาอาจจะ
อืม อืมสองตัวอาจอยู่แถบนี้
นี่อาจหกหกตัวอาจจะเริ่มจากนี้มาวกวกวกมามาแถวนี้ก็ได้เนี่ย
ครับ
หกตัวรางวัลที่หนึ่งอาจจะอยู่แถวนี้ เป็นไปได้นะ
อืม
<laughs> มีมุกไง
โม้ไปก่อนโม้ไปก่อน
โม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 
อืม